ครับ สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้เราจะมา คุยกันเรื่องของฟาร์มใหม่นะครับ อ่า เป็นฟาร์ม Carrot นะครับ อ่า ฟาร์มนี้หลายๆคนน่าจะเคยลองปลูกแล้วล่ะ แล้วก็ ถ้าลงไปเนี่ยน่าจะ น่าจะขาดทุนกันนะครับ น่าจะเจ็บตัวกัน เพราะว่าเป็นฟาร์มที่ปลูกยากนะครับ อ่า มันไม่เหมือนฟาร์มอื่นๆ เพราะว่าฟาร์มอื่นๆเนี่ย ฟาร์มเมล็ดเนี่ยใช้ไม้ใช้หินเนี่ย เราไปตีมาเนี่ยได้ฟรีๆนะครับ แล้วก็มาปลูกเนี่ยยังไงก็กำไรนะครับ แต่ฟาร์ม Carrot เนี่ย พิเศษคือใช้ดอกไม้นะครับ ดอก ดอกไม้เนี่ยก็เก็บได้ฟรีๆเหมือนกันแหละ แต่ว่า มันสามารถเอาไปแลกเป็นลูมี่ได้ตรงๆนะครับ ซึ่งอย่างนั้นเนี่ยมันก็ มันก็มีค่าเท่ากับลูมี่เลยนะครับ แต่บางคนเนี่ยเอาไปแลก seed นะครับ แล้วก็มาปลูกเป็น Carrot เนี่ย สุดท้ายกลายเป็นว่าพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเก็บ ผลผลิตเนี่ยได้ลูมี่น้อยกว่าไปขายตรงๆนะครับ อ่า ก็คือขาดทุนนั่นแหละนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะปลูกยังไงนะครับ อ่า ไม่ให้ขาดทุนนะครับ ให้ได้กำไรนะครับกับฟาร์ม Carrot นี้นะครับ อ่า ปัจจุบันเนี่ย อ่า สถานการณ์ของฟาร์ม Carrot เนี่ยดีขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ตอนแรกเนี่ย return เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญ ต่อ seed ต่อปีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนลงฟาร์มเปิดใหม่เนี่ยคนลง seed เยอะมากนะครับ total liquidity เนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ ตอนนี้ลดมาแล้ว เพราะว่าพอลงปุ๊บเจ็บตัวก็ไม่ลงกันแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ return อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ต่อ seed ต่อปีนะครับ อ่า เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราลงจุดเนี้ย อ่า มันจะกำไรหรือยังนะครับ อ่า มาลองคำนวณกันง่ายๆนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ต่อ seed ต่อปีนะครับ อ่า ถ้าคำนวณเป็น ปัจจุบันนะครับ ราคา ลูมี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามแปด เหรียญดอลลาร์นะครับ อ่า ถ้าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะ ต่อปีนะครับ แต่ว่าเราลงเนี่ยเราจะได้แค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองคิดต่อวันเนี่ย ก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยมาหารนะครับ หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เราก็จะได้ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ ยู เอส ต่อวันนะครับ อ่า ถ้าเป็น สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมง เราก็จะได้ ศูนย์จุดแปดแปด ดอลลาร์นะครับ ต่อการลงเมล็ด หนึ่ง รอบนะครับ อ่า ทีนี้ ศูนย์จุดแปดแปด คุ้มไหมนะครับ อ่า ราคาลูมี่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเทียบแล้วนะครับ อ่า ลง seed หนึ่ง seed ก็คือ หนึ่ง ลูมี่นะครับ อันเดียวกันนะ เพราะมูลค่าเนี่ย หนึ่ง ลูมี่เท่ากับ หนึ่ง seed ของ Carrot นะครับ หนึ่ง seed ราคา หนึ่งจุดสามแปด เหรียญนะครับ พอลงไปปุ๊บ เก็บเกี่ยวมาแล้วได้ ศูนย์จุดแปดแปด เหรียญนะครับ สุดท้ายตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า เราจะลงยังไงล่ะ ตอนนี้ ถ้าดูอย่างเงี้ย ลงตอนนี้ยังไงก็ยังขาดทุนนะครับ มันต้อง ถ้าเทียบกลับมาเนี่ย มันต้องผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ดูอย่างนี้เหมือนจะเยอะนะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญนะครับถ้ามาดูฟาร์ม ถ้ามาดูฟาร์มของ ผักอื่นๆเนี่ย ศูนย์จุดแปดสอง เหรียญเอง อ่า ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เหรียญเองนะครับฟาร์มอื่นๆเลยทำให้มีหลายคนหลงมานะครับเพราะว่าเห็นว่าโอ้โหนี้ได้เยอะนะ หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะครับ แต่ว่าเมล็ดมันแพงนะครับ มาลองดูกันมาปลูกสูตรกันดูนะครับ ถ้าเป็น สองร้อยล่ะถ้าผลตอบแทนเป็นสองร้อยเหรียญต่อปีนะครับ เราจะได้ต่อวันนะ ก็หารสามร้อยหกสิบห้านะครับต่อวัน แล้วก็สองวันก็คูณสองเข้าไปนะครับ อ่าก็ เราก็จะได้อันนี้คือถ้าผลตอบแทนสองร้อยเหรียญต่อ Seed ต่อปีนะครับ อ่าเราก็จะได้เก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะได้ประมาณหนึ่งเหรียญนะครับ ต่อหนึ่ง Seed นะครับ ก็ยังขาดทุนอยู่เลยนะ เพราะว่าหนึ่งลูมี่เนี่ยต้นทุนเราหนึ่งลูมี่ต่อหนึ่งเมล็ดนะครับ หนึ่งจุดสามแปด แต่เราเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวได้แค่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ ยู เอส นะครับ ฉะนั้นสองร้อยก็ยังขาดทุนอยู่เลยมาดูสามร้อยนะครับ อ่าถ้าเป็นผลตอบแทนเนี่ย ถ้า เอ พี อาร์ นะครับ ถ้า เอ พี อาร์ อยู่ที่สามร้อยต่อ Seed ต่อ year นะ อ่านี้เริ่มกำไรแล้วนะครับอ่าอย่างนี้ถ้าถ้าประมาณนี้ก็น่าจะเริ่มลงได้นะครับอ่าสุดท้ายก็คงต้องต้องดูที่ตรงนี้นะครับ อ่าดูที่ตรงนี้เป็นหลักนะครับอ่าแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับราคาของลูมี่ด้วยนะครับก็ต้องลองเช็คกันดูนะครับก็ลองคำนวณง่ายๆแบบนี้ดูก็ได้นะครับอ่าแต่ตอนนี้ ถ้าดูอย่างเงี้ยเนี่ย เอ่อถ้าคนยังลงอยู่ที่อัตรานี้อยู่นะ ก็ยังจะยังขาดทุนกันไปนะครับอ่าแต่นี้เรามามาดูอีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ อ่ามาดูตรงนี้ ผมเก็บข้อมูลมานะครับ ตอนนี้เมล็ดอยู่ในแปลงของ Carrot ทั้งหมดเนี่ย แปดพัน Seed นะครับมีคนลงอยู่ แปดพัน Seed นะ ซึ่งลงตอนนี้ขาดทุนนะครับ เราต้องให้เมล็ดเนี่ยมันเหลือน้อยกว่านี้นะครับก็คือคนเก็บเกี่ยวไปเนี่ยแต่ว่าคนลงเพิ่มน้อยนะครับไอ้ตรง total liquidity ไอ้ total liquidity เนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับ อ่าเรามาดูตรงนี้นิดนึง อ่าปัจจุบันนะครับ Carrot Seed นะครับที่มีอยู่ทั้งหมดนะอยู่ในบล็อกเชนนะครับ อ่าจะเห็นว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยตั้งแต่เปิดให้แลกนะครับเอาดอกไม้ไปแลก Carrot Seed มาได้เนี่ย วันแรกเนี่ยก็แลกกันไปเนี่ย สองหมื่น Seed แล้วนะครับอันนี้คือ สองหมื่น Seed ที่ยังไม่ได้ลงแปลงนะหมายถึงว่าอยู่ในมือของคนที่รอลงแปลงนะครับ พอมาวันที่ ยี่สิบหก มาอีกวันหนึ่งเพิ่มมาอีกเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับ อ่าแล้วก็เราดูตั้งแต่มาถึงวันนี้เลยเนี่ยวันที่ สามสิบ นะครับ ธันวานะครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ยี่ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเก้า สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสาม ตรงนี้แสดงว่าอะไรครับ คนแลก Seed ไว้เพื่อจะรอลงนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงแปลงนะครับ อ่าก็จะเห็นว่า Seed ตอนนี้รอลงแปลงเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งไอ้แปด แปดพันที่อยู่ในแปลงเนี่ย ถ้าดูแนวโน้มเนี่ย มันคงอีกพักใหญ่ๆเลยนะครับ กว่าที่มันจะลงนะ ก็คงมีคน ยังทยอยลงเรื่อยๆนะ เพราะว่าอาจจะยังคำนวณ คำนวณไม่ดีนะครับ แล้วลงไปก็ขาดทุนนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่า ดอกไม้มันคงออกมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีดอกไม้เก่าๆที่คน ดองเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่มันยัง ทำอะไรไม่ได้ จนตอนนี้มันแลก Seed ได้นะครับ คนก็แห่มาแลก Seed นะครับ มันก็มีทั้งคนเล่นไปเก็บได้ดอกไม้ใหม่ๆก็มี แต่ว่าไอ้ดอกไม้เก่าๆที่เก็บอยู่มันยังเยอะอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ปัจจุบันลงไปก็ยังขาดทุนนะครับ หรือว่าในอนาคตกันใกล้ๆเนี่ยดูแนวโน้มของ Carrot Seed ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยังไม่มีวี่แววว่ามันจะ คงที่หรือลดลงเลยนะครับ ฉะนั้นแนวโน้มใกล้ๆนี้ก็ยังไม่ควรจะลงนะครับ อ่าก็ ถ้าผมแนะนำก็ ก็ไปเข้าไปดูในบล็อกเชนนิดนึงนะครับ ไปดู Carrot Seed หน่อยนะว่ามัน ปัจจุบันเนี่ยมัน ถ้ามัน มันเริ่มเราเห็นเทรนว่ามันเริ่ม มีการใช้ลงแปลงไปเยอะขึ้นจน Seed มันเหลือน้อยลงมีมีอัตราที่ลดลงเนี่ยตรงนั้นค่อยมา ดูอีกทีว่าควรจะลงไหมนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ มาสรุปให้ว่าปัจจุบันก็อยู่ห่างๆแปลงนี้ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีแนวโน้ม <laughs> ที่น่าจะลงที่ แล้วทำให้เรากำไรได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าลิงก์ ดู Carrot Seed นะครับว่าว่า ปริมาณ Carrot Seed ปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูประกอบการพิจารณานะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ